ท่านผู้ฟังครับอาการที่เรียกว่าจี้ตูดเหมือนที่เกิดขึ้นในเรื่องของการขับรถยนต์นี่นะครับไม่ได้มีเฉพาะรถยนต์นะครับบนพื้นที่อากาศนะครับบนน่านฟ้ามันก็มีปฏิบัติการที่คล้ายๆกับการจี้ตูดเหมือนกันนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นขณะที่เครื่องบินตู 22M3 ขึ้นบินนี่แหละครับมันก็จะมีเครื่องบินSu-27 บินคุ้มกันขณะเดียวกันในเรื่องของการบินเข้าไปในน่านฟ้านี่แหละครับมันก็จะถูกสกัดกั้นจากเครื่องบินของนาโตเหตุการณ์เมื่อเครื่องบิน F-15 นี่แหละครับขึ้นไปสกัดกั้นตู 22M3 มันก็เลยทำให้มีเหตุการณ์ที่เครื่องบิน Su-27 ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่านี่แหละครับไปดันเครื่องบิน F-15 ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ามันทำให้เครื่องบิน F-15 นี่แหละครับต้องถอยขยับขยับออกไปเพราะว่าด้วยความใหญ่ของ Su-27 นี่แหละครับมันเป็นไปไม่ได้ที่ F-15 นั้นจะยับยั้งไว้ได้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอากาศในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันเนี่ยนะครับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งภาษาการบินเขาเรียกว่าจัมป์ก็คือการกระโดดไปขัดขวางกันมีเหตุการณ์ฉวัดเฉวียนหวิดที่จะมีการปะทะกันจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้หลายครั้งถ้าเผื่อลองสมมติเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นนี่แหละครับมันอาจจะตามมาด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั่นก็คือการใช้ขีปนาวุธยิงเข้าใส่กัน